สวัสดีค่ะ Pam Covey ค่ะ แพมเป็น realtor นะคะ ขายบ้านอ่าไม่ได้มาอัปเดตนานนะคะ เรื่อง Market อ่าขออัปเดตหลายเรื่องแล้วกัน เพราะว่าวันนี้แพมรอที่จะโชว์บ้านนะคะ เห็นไหมเป็นคอนโดข้างหลัง รอโชว์บ้านลูกค้าอยู่เขามา อีกสัก สามสิบ อีก ยี่สิบ นาทีเขามาถึงเขาช้าก็เลยมีเวลานะคะ ทีเนี้ยมาอัปเดตสัพเพเหระในเรื่องของตลาดบ้านอาดอกเบี้ยหน่อยนะคะ ก็คือเรื่องของ real estate เนี่ยมันเป็นเรื่องของในแต่ละ area จริงๆ ใน area ของแพมเนี่ยราคาบ้านเนี่ยเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญนะคะทั่วไป แต่ถ้าเป็น single home เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่แสนนิดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นทาวน์โฮมราคาก็จะ down ลงมาหน่อยอยู่ที่สามแสนสองนะคะ แต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยก็จะราคาน้อยหน่อยประมาณ อยู่ที่ประมาณอ่าอยู่เขาเรียกว่าอะไรอะคอนโดส่วนมากจะมีแค่หนึ่งห้องนอนกับสองห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นอ่าเหรียญนะคะ ซึ่งมันน้อยนะแพมว่าจริงๆแล้วก็คือเราขายกันราคาเยอะกว่านั้นนะสองแสนนะราคาคอนโดอ่าหรือแพมอาจจะจำผิดจำสับสน แล้วก็ multi unit family เนี่ยจะมีไม่เยอะในเขตของเดลาแวร์แต่ก็มีบ้าง เพราะว่าแพมก็เพิ่งซื้อไป อ่านะคะ แล้วก็ <coughs> ราคาก็จะแล้วแต่ว่ามีกี่ unit นะคะ <coughs> ทีเนี้ย มาถึงเรื่อง interest rate นะคะ ทางเฟดก็ ประกาศนะคะ ทาง ลดราคาดอกเบี้ยเนี่ยลงมานะคะ เพราะว่าเมื่อ สอง เดือนที่แล้วเนี่ยขึ้นไปที่ แปดจุดสองห้า หรือ แปด กว่าๆด้วยซ้ำนะคะ ราคาดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้ลดลงมานะคะ ได้รับการแจ้งมาจากทาง lender ว่าลดลงถึง หกจุดเก้าเก้า นะคะ บางคนอาจจะได้ดีถึง หกจุดเจ็ดห้า นะคะ ตอนนี้เห็นทาง lender บอกว่าก็มีแอปพลิเคชันนะคะ คนจะซื้อบ้านเนี่ยก็เข้ามาสมัคร เรื่อง loan มากขึ้นนะคะ ทีเนี้ยแพมก็มองว่า เฟดก็บอกว่าเขาจะลดไปเรื่อยๆ ภายในปีหน้า ซึ่งทีนี้มันก็ดีสำหรับคนที่จะซื้อใช่ไหมคะ ข้อดีก็คือดอกเบี้ยลด แต่ว่าข้อเสียก็คือแพมว่า หวังว่าเขาจะไม่ลด ดอกเบี้ยเร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเร็วเนี่ยก็จะทำให้ราคาบ้านเนี่ยนะคะ up ขึ้นมาคนแย่งกันซื้อมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรายัง short inventory นะคะ ในตลาดเนี่ยมีอยู่แค่ไม่ถึง สอง เดือนนะคะ inventory เนี่ย supply เนี่ยมีไม่ถึง สอง เดือนนะคะอ่า demand เนี่ยก็ยังเยอะอยู่ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยลดก็จะทำให้คนความต้องการของคนที่จะซื้อบ้านเพิ่มขึ้น แล้วก็ supply ยัง short เพราะฉะนั้นราคาบ้านก็จะสูงขึ้นอีกนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ แต่ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับที่ใครที่กำลังมองจะซื้อบ้านตอนมีช่วงหนึ่งก็คือดอกเบี้ยประมาณเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ อย่างแพมทำ investment property ก็ซื้อ investment property อย่างปีนี้ซื้อไป ห้า unit ก็ดอกเบี้ยก็แพงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่ซื้อ point ไม่อะไรเนี่ยประมาณ แปด กว่า อ่าเลย แต่ก็ก็มองมองดูอยู่ เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยลดเนี่ยเราก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าจะซื้อบ้านเมื่อไหร่ ก็ต้องซื้อเมื่อพร้อม เพราะว่าเป็นปัญหาคำถามโลกแตกมากเลยค่ะว่า ควรจะซื้อบ้านเมื่อไหร่ดี เอออย่ารอเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเงินคุณพร้อม credit score คุณโอเค ทุกอย่างดี คุณพร้อมแล้วก็ซื้อเถอะค่ะ เพราะว่าอ่าอย่า time to be in the market นะคะ อย่า time market แต่ว่าให้ stay in the market you know for long time นะคะ ตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญ เพราะว่าการซื้อบ้านอยู่อาศัยหรือว่า invest ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คือเป็นการ invest ระยะยาวจริง ๆ มองไปเลยนะ แพมมองว่าอย่างน้อยเลยของแพมใน สิบ ปี แต่แพมแพมมองเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ที่จะ hold property เพื่อที่จะให้ได้อ่า dividend หรือว่าอาดอกเบี้ย หรือเขาเรียกว่าปันผลทางทางทางภาษา passive income I mean ในบ้านเช่าเนี่ยก็เรียกว่า passive income นะคะ ซึ่งอย่างที่แพมเล่าในวิดีโอก่อนๆหน้านั้นก็คืออแพมก็ทำมาจนเริ่มอยู่ตัวแล้ว ตอนนี้กำไร สิบเอ็ด unit ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น หน่อยๆ ต่อปีนะคะ นี่คือกำไรนะคะ ส่วนได้รายได้ได้รายได้ของแพมเนี่ยก่อน gross income ของ rental เนี่ยประมาณแสนสี่ต่อปีนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น เหรียญต่อปี แล้วก็ net income ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบสองอ่า I mean thousand fifty to sixty-five thousand roughly นะคะอ่า a year นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เริ่มต้นทำคุณจะไม่เห็นผลภายในวันนี้พรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าให้เวลาในการ property มันดำเนินไปเรื่อยๆ เนี่ย ประมาณ ห้า ปีเนี่ยคุณจะเห็นผลละ ลูกค้าของแพมหลายๆ คนนะคะ ซื้อบ้านปีแรก อ่ะ อีก สอง ปีซื้ออีก เพราะว่าเขาต้องใช้เงินประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ รวมค่า closing cost ก็จะประมาณ สามสิบ หน่อยๆ นะคะ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะซื้อบ้านหลังหนึ่ง มันก็ต้องใช้ตังค์เยอะประมาณ หกหมื่น เหรียญถึงประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญนะคะ ในการซื้อบ้านราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น เหรียญใช่ไหมคะ ทีเนี้ยตอนแรกก็ทุกๆ สอง ปี มาตอนนี้พอเริ่มมี property ได้ สอง ปี เขาก็สามารถซื้อได้ซื้อได้เร็วขึ้น ตอนนี้นะคะ ทุกๆ หนึ่ง ปีเพิ่งปิดบ้านไปปีที่แล้ว แล้วปีเนี้ยแพมนึกว่าเขาจะรออีก สอง ปี เขาบอกว่าแพมพร้อมและเริ่มดูบ้านให้หน่อยว่าแล้วแพมก็ต้องไป set up หาบ้านให้เขา จะเอาราคา สองแสนห้าหมื่น นะคะ เป็นทาวน์โฮม สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครึ่งถึง สอง ห้องน้ำนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมาก แล้วก็ คือตลาดเนี่ยต้องการ เพราะว่าคนมีครอบครัวใช่ไหมคะ ก็ต้องการพื้นที่ต้องการห้องนอนจะเยอะ แล้วก็ค่าเช่าเราก็จะได้เยอะถึงเราจะจ่ายไปในราคา สองแสนห้าหมื่น แต่ค่าเช่าเนี่ยก็จะได้เดือนละประมาณ สองพัน ซึ่งคิดคำนวณดูแล้วถึงดอกเบี้ยจะแพงหน่อย แต่ก็ยังมีกำไรนะคะ ประมาณอยู่ที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่ง not bad not bad นะคะ แล้วอัปเดตอะไรอีกอะ่ะอ่ามี เรื่องหนึ่งแถมละกัน อ่าจะพูดดีไหมอะ่ะ เรื่องอ่า insurance life insurance อะไร whole life insurance เนี่ย ก็คือตอนนี้กำลังเป็นข่าวเด็ดข่าวดังนะคะ ก็คือแบบว่า อ่ามีคนที่บอกว่าถูกหลอกให้ซื้อ life insurance นะคะ ก็คือมันไม่ใช่วิธีการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่เลยค่ะนานาจิตตังแพมไม่รู้จะพูดยังไง แพมก็เคยเกือบจะเข้าไปขายนะคะ สมัครไปแล้ว ก็คือมีหลายคนทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์ไทย ลาวนะคะ ติดต่อมาก็คือเขาอยากให้เราเข้าไปเป็น downline สมัครนะคะ ซึ่งแพมว่าก็คือแพมไม่ไม่ไม่มีอะไร against เขานะ แพมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ แพมได้เรียนรู้ก็คือแพมก็สมัครไปนะคะ ค่าสมัครตอนนั้นจำไม่ได้ ร้อยยี่สิบ เหรียญหรือ สามร้อย กว่าเหรียญอ่าแต่ว่าแพมอะตัดสินใจไม่เรียนและไม่เดินต่อ เพราะว่างานแพมเองอะ realtor เนี่ยยุ่งมากจริงๆ และแพมก็อ่ะทำ property management ของตัวเองเนี่ยอ่าตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ด unit แปด unit ตอนนี้ก็ add เข้าไป สิบเอ็ด unit ใช่ไหมคะ ซึ่งยุ่งมากนะ งาน realtor ก็เป็น customer service แล้วก็ขับรถเยอะ แล้วก็ property management แล้วก็เลี้ยงลูก เพราะว่าแพมก็ priority เรื่องครอบครัวใช่ไหมคะ แพมก็เลยไม่ได้เข้าไปที่จะขายประกัน แต่ถามว่าแพมชอบเรียนรู้จากเขานะ ได้ความรู้ดีมากเลยก็คือแบบแพมเรียนรู้เรื่อง financial เรื่องการออมเงินหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ วิธีนะคะ ซึ่งแพมว่ามันดี เพราะฉะนั้นก็คือเราอยากศึกษาอะไรเราก็เข้าไป ถ้าเกิดเราไม่พร้อมก็อย่าไปทำแต่ว่าไม่อยากให้มองว่าการซื้อประกันหรือขายประกันชีวิตมันเป็นสิ่งไม่ดี ซึ่งแพมก็ซื้อประกันนะ เพราะว่าแพมมองว่ามันก็เป็น ตัวเลือกทางหนึ่งในการให้ความสบายใจเขาเรียกว่า peace of mind ให้กับครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลัง เพราะว่างานของแพมก็ขับรถเยอะ แล้วก็เผื่อสามีเป็นอะไรอย่างนี้เราต้องมองอนาคตว่าถ้าเกิด อะไรขึ้นจริงๆ แพมซื้อ term life insurance นะคะ ส่วน whole life insurance เนี่ยแพมก็ซื้อไว้เหมือนกันที่เมืองไทย ถามว่า ดีไหมแพมก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าแพมครบกำหนดเอาออกมาแล้วว่าจะไปเอาออกมาปีหน้า ข้อดีคือมันเป็นการบังคับให้แพมเก็บตังค์โดยที่แพมไม่รู้ตัว แพมก็ส่งไปเรื่อยๆ ส่งปีละเท่าโน้นเท่านี้นะคะ ทีเนี้ยเราก็จะได้เป็นเงินก้อนเข้ามาก็ประมาณเกือบล้านนะล้านบาท แล้วก็เพราะว่าแพมก็ไม่ได้ทำทำไม่เยอะตอนนั้นทำเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะวงเงิน หนึ่ง ล้านนี่ ยี่สิบ ปีที่แล้วคือมันเยอะมากเลยนะอ่าตอนนี้มันกลับมองว่าอ่าหนึ่งล้านมันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นการบังคับตัวเองให้เก็บเงิน แล้วก็เราสามารถที่จะให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องได้นะคะ ซึ่งสรุปแล้วก็คือแพมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าโอเคมันเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งหลอกลวง เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าบางคนก็อาจจะเลือกใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องในการ recruit อ่านะคะ เพื่อนคนไทยก็ทำให้แบบ bad name ไปปลาตายตัวเดียวเน่าทั้งข้องก็เป็นที่น่าเสียดาย เพราะแพมเชื่อว่ามี agent life insurance นะคะดีๆ เยอะๆ ที่เขามีความรู้และบางคนเขาก็ certify ที่จะเป็น financial advisor ซึ่งเขาก็มี certify จริง แต่ว่าอาจจะไม่ทุกคนนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าทีมตรงนี้เขาก็ทำหน้าที่ตรงนี้ ซึ่งแพมได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้กับหลายๆ คนหลาย ๆ กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนไทย คนลาว คนเวียดนาม ฝรั่งเองนะคะ คนฟิลิปปินส์ ซึ่ง แพมไม่ได้มองข้อเสียหายตรงนี้เลย ถ้าถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และคุณมีความรู้มากพอ คุณก็จะใช้วิจารณญาณในการอ่า you know เลือกเลือกให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการที่แพมเสียตังค่าสมัครไป แล้วไม่ได้เรียนไม่ได้สอบ แพมก็ไม่ได้ไปโทษคนอื่นนะ แพมมองว่านั่นเป็นการตัดสินใจของฉันเอง แล้วก็คือถือว่าฉันเสียตังค์เป็นค่าเรียนรู้ค่าครู เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันก็คือมาอัปเดตเรื่องบ้านเรื่องตลาดเรื่องอ่า interest rate และดันเลยไปที่ life insurance ยังไงไม่รู้คนขายประกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็ put your eggs in different basket นะคะ ลงทุนในหลาย ๆ อย่างนะคะ put ไข่ของคุณนี่นะคะเพื่อที่จะทำปันผลของคุณเนี่ย ใส่ไว้ในหลาย ๆ ตะกร้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ